ปัญหาความยากจนของประเทศไทยเป็นปัญหาเชิงซ้อนที่จะต้องแก้ไขโดยการบูรณาการความร่วมมือหลายด้าน ไม่แต่เพียงด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่รวมถึงสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการชุมชน เป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญ กำหนดเป็นนโยบายลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ อันเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาความขัดแย้งและความเดือดร้อนทั้งหลายของประชาชน กระทรวงมหาดไทยมีภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจน เนื่องจากการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อน และมีความยากในการดำเนินงาน ครัวเรือนแต่ละครัวเรือนมีเงื่อนไขสาเหตุของปัญหาหลายประการในเวลาเดียวกัน ไม่สามารถแก้ไขด้วยนโยบายหรือกิจกรรมด้านใดด้านหนึ่งเป็นการเฉพาะ และต้องใช้เวลาพอสมควรในการแก้ไขปัญหา เพื่อปรับเปลี่ยนและปรับปรุงวิถีชีวิตโดยเฉพาะความตั้งใจของครัวเรือนยากจน โดยการมีภาคีการพัฒนาเข้ามาหนุนเสริมอย่างเป็นกระบวนการ จะช่วยให้มีการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเป็นกระบวนการ จนบรรลุเป้าหมายและสร้างความผาสุกของชุมชน รัฐบาลได้กำหนดนโยบายลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ และระบบสวัสดิการชุมชนให้มีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งเป็นความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และครอบครัว มีจุดมุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาความยากจนและการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรม เพื่อลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างโอกาส สร้างอาชีพและรายได้ การเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ การคุ้มครองทางสังคมที่ทั่วถึง และการเข้าถึงระบบยุติธรรมอย่างเสมอภาค นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา มอบหมายให้เจ็ดภาคีเครือข่ายการพัฒนา บูรณาการความร่วมมือในการขจัดปัญหาความยากจนจังหวัดพะเยา โดยเร่งดำเนินการอย่างจริงจังและลงมือทำทันที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดพะเยามีครัวเรือนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ เอ็ม พี ไอ สิบเจ็ด ตัวชี้วัด ที่จะต้องดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือนตามข้อมูล ที พี แมป โดยทุกภาคส่วนในจังหวัดพะเยาได้บูรณาการความร่วมมือการขับเคลื่อนงาน โดยการใช้ข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้าหรือระบบ ที พี แมป มาวางแผนพัฒนาและช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายจนสำเร็จทั้ง ห้า มิติ ครบตามเป้าหมายคิดเป็นร้อยละร้อยดังนี้ มิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติรายได้ มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ กระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำโครงการบ้านห่วงใยจากใจ จี แอล โอ โดยกลุ่มเป้าหมายต้องเป็นบุคคลหรือครัวเรือนเป้าหมายจากระบบ ที พี แมป ที่ตกเกณฑ์ในมิติด้านความเป็นอยู่ มีสภาพบ้านอาศัยที่ไม่มั่นคงถาวร คือ โครงสร้างบ้านไม่มีความแข็งแรง มีฝาบ้านชำรุด หรือไม่ครบสี่ด้าน และประตูหน้าต่างอยู่ในสภาพไม่คงทนกับการใช้งานในระยะเวลา ห้า ปี งบประมาณที่ได้รับคือครัวเรือนละ สองแสน บาท โดยจังหวัดพะเยาได้คัดเลือกครัวเรือนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
ได้แก่ นางต่อมแก้ว งามตา บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ที่ หก ตำบลงิม อำเภอปง จังหวัดพะเยา
คุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดพะเยา คือเป้าหมายหลักในการดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สุขภาพ การบูรณาการความร่วมมือทั้งภาคราชการ เอกชน เครือข่ายองค์กร รวมถึงภาคประชาชนในทุกพื้นที่ทั้ง เก้า อำเภอ มุ่งเป้าและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพและการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง คุณภาพชีวิตประชาชนคือเป้าหมายสำคัญ การบูรณาการร่วมมือกันคือหนทางสู่ความสำเร็จ